ชาวพัทยาเป็น
วันนี้เราอยู่กับงานว่าวนานาชาตินะครับ ที่พัทยานั่นเองครับโอ้โหวันนี้แดดจัดจ้ามากเลยครับ อันนี้คืองานว่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาฉลงปลาฉลามครับปลาหมึก มีตุ๊กตามีคนนะครับ หรือไม่ก็มีธงนะสวยๆทั้งนั้นนะครับ เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ว่าวนานาชาติจะมีว่าวของประเทศอะไร แล้วมีรูปอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยไป
Two, three, four, tell the people what you want. Two, three, four, tell the people what you want.
ชอบว่าวตัวไหนกันบ้างครับ ยังไงฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับบ๊าย